ในคลิปนี้นะทุกคน ผมก็จะมาช่วยแฟนด้วยการแปลงร่างเป็นม็อบใหม่นะมายคราฟนะทุกคนนะ ตัวนี้ก็มีชื่อว่าโอเลี้ยง เอ้ยไม่ใช่โอเล่โอโอไม่ใช่อาราเล่อะไรสักอย่างนี่ทุกคนน่าชื่อไอเร่นะครับน่าชื่อไอเร่นะครับ ก็มันจะเป็นม็อบตัวใหม่ใน Minecraft เวอร์ชันล่าสุดนะครับทุกคนก็มันจะเป็นตัวฟ้าๆน่ารักมากทุกคนคือมันก็แบบอยู่น่ารักอ่ะทุกคนก็นะครับผมก็จะมาช่วยแฟนนั่นเองทุกคนก็ผมเป็นแบบอารมณ์เหมือนภูตพิทักษ์ป่าอะไรประมาณนี้ทุกคนก็มาช่วยแฟนเนาะก็อันนี้ก็เหมือนแบบตอนนี้คือภาคคลิปอยู่ก็เหมือนฟรีสไตล์แรปเลยทุกคนนะก็แบบผมก็น่าเป็น the rapper นะครับทุกคนว่าผมเป็น the rapper ได้ไหมโอเคดูคลิปกันดีกว่าทุกคนตอนนี้ผมพูดไปอะไรอะไรเนี่ย ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอ้ ทุกค
<laughs>
นหวานเจ็บคอมากเลยอะฮะ
เปิดคลิปแบบใหม่นะ
เมื่อไหร่หวานจะหายสักทีเนี่ยทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่หวานด้วยนะคะทุกคนด้วยการพิมพ์มาว่าพี่หวานหายไวๆนะหายแบบว่าหายป่วยไวๆนะอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน
นั่นแหละทุกคน อย่าลืมไปเม้นคลิปพี่หวานนะครับทุกคน
ซึ่งตอนนี้สิ่งที่หวานต้องการก็คือกำลังใจจากน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนนะ
โอ้ยหวานเป็นไรอย่าร้อง
อ่า
<coughs>
ทุกคนหวานอาจจะเล่นบทดราม่าเยอะไปนึงอ่ะเล่นบทดราม่าเยอะไปนิดนึงเออนั่นแหละทุกคน
A few minutes later.
ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำการเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยกับทุกคนซึ่งเอ่อเหมือนพื้นที่ที่เราอยู่มันจะเป็นแบบว่าพื้นที่สีเขียวนะเขาเรียกว่าไบโอมอะไรอ่ะหวานจำชื่อไม่ได้ทุกคนแต่ว่านั่นแหละ
ไบโอมนี้มันเป็นของ mod นะครับซึ่ง
เอาเป็นว่าจะมาเรียกว่าอ่าโลกไหมครับสีเขียวละกัน
Minecraft ปกติไม่มีเนาะ ที่จริงโลก Minecraft มันก็สีเขียวแต่บอกว่าหวาน
งั้นก็จะทำการหาอาหารนะคะทุกคนหัวอาหารเยอะนะเนี่ยไบโอมเนี่ย
ก็ในคลิปนี้นะทุกคน
ก็นั่นค่ะทุกคนที่หวานพูดไปต้นคลิปหวานยังป่วยไม่หยุดเลยทุกคนหวานกินยาไปเยอะมากจนแบบว่า
ผมก็ได้มาช่วยพี่หวานนั่นเองเป็นเขาเรียกว่า mod ม็อบใหม่ใน Minecraft นะครับมันชื่อว่าอะไรนะ Array Array Array
เอิ่ม หวานไตจะวายตายอยู่แล้วซึ่งหวานพยายามรีบหายเร็วที่สุดเพื่อน้องๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่น่าใช่ Array อะไรทุกคน Array น่าชื่อ Array นะ ก็มันเป็น mod ที่ใจดีมากนะครับ
หายเลยทุกคนก็
นี่เดี๋ยวผมจะลองแปลงร่างเป็นตัว
<laughs> เหมือนเหมือนเศร้าอ่ะ
Array Array ให้ดูนั่นกันนะครับทุกคน
อาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะคะทุกคนเพราะว่าลิ้นมันอาจจะพันแล้วก็
นี่ครับผมมันก็จะผมก็จ้างคนทำโมเดลนะครับก็มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคน
หวานคัดจมูกอยู่นะคะทุกคน เอาเป็นว่าเราทำการตัดไม้กันดีกว่าทุกคนจึบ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 
นี่เหมือนนางฟ้านั่นเองซึ่งของ Minecraft ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับคนต่อคือรูปเลย
จึบ จึบจึบเออทุกคนหวานจะบอกว่าอ่าตั้งแต่หวานเป็นหวัดมาหรือว่าไม่สบายมาเนี่ยหวานรู้สึกว่าหวานเสียงแมนขึ้นแบบ
อันนี้คือเป็นเวอร์ชันของผมนะครับคือมัน จะได้น่ารักน่ารักหน่อยเนาะ สวัสดี สวัสดี
โอ้โห
สวัสดี
อืม <coughs> สวัสดีครับคุณผู้หญิง
นี่ครับมันน่ารักมาก แล้วก็สามารถเต้นได้ด้วยทุกคน
อะไรเนี่ยทุกคนแบบรู้สึกว่าเสียงหวานมัน
เฮ้อ คนต่อใส่เพลงอนิเมะเข้าไปคนต่อ
เข้มขึ้นอ่ะมัน
ประมาณนี้นะครับ
เสียงแมนอ่ะ
อะไรหวานบอกอะไรตัวเองเสียงแมน
ทุกคนงั้นก็โอเคตอนนี้อาหารเรามีเยอะมากๆแบบโอ้ มากๆเลยทุกคนซึ่งตอนนี้สิ่งที่หวานต้องการนะคะก็คือบ้านนั่นเอง
เนาะต้องการบ้านอีกแล้ว
ก็มาคราฟของกันดีกว่า จืบแล้วก็ทำตัวคราฟมานี่
คือไม่ต้องการแร่ธาตุไม่ต้องการอะไรคือต้องการแค่บ้านว่างั้น
โอเค อืมอุ้ยพื้นที่ตรงนี้ก็น่าสร้างบ้านดีนะทุกคนมันดูโล่งดีอะ
ผมว่าต้องปรับให้มันเป็นตอนกลางคืนไว้ทุกคน
เอาเป็นว่ามาวางบล็อกตรงนี้แล้วก็
มันจะได้ดูแบบเพราะว่า Allay มันเรืองแสงได้ไง
อืมเหมือน
เฮ้ยผมจะทำไงให้ Allay มันเรืองแสงได้ดีทุกคนผมน่าต้องถือ torch ไว้ในมือ
เหมือนว่า จึบ จึบ แล้วก็ทำขวานเหรอ
ไม่รู้มันจะเกี่ยวไหมนะครับ
อืมหมายว่าทำ pickaxe ไปขุดหินดีกว่าทุกคน
หรือไม่เราก็ต้องเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีอื่นนะครับนี่เป็น Allay แล้ว
นี่หินมีเอ้ยนี่ไงหินอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โห
Allay นี่ยืนเต้นยืนเต้นน่ารักไหมคิมิโนโตะเลยทุกคน
ไม่ต้องไปไกลไม่ต้องลงถ้ำเลยทุกคน โอเคมาสามอัน
อุ้ยซอมบี้
แล้วก็เราจะไป craft อ่าอันนี้นะทุกคนขวานชึบโอเคเอ้ย
เดี๋ยวผมไปจัดการซอมบี้ตัวนั้นเอง ไอ้ซอมบี้อย่าทำร้ายหวาน
ทุกคนเรามีผู้บุกรุกเฮ้ยอุ้ยใครอะ
เอาชิบหายแล้วกวนหวานเห็น
ใครอะทุกคนอุ้ยบินหนีไปแล้วอะแต่ว่า
มันหนีไปแล้ว
หวานเห็นว่ามีคนมาช่วยจริงๆนะเป็นตัวสีฟ้าๆ
ไม่ใช่คนซะหน่อยใช่เป็นนางฟ้า
คนอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร phantom เออ phantom ตอนกลางคืนนะทุกคน
แฟนทอม
ดีนะที่มันไม่ทำร้ายเรามันอาจจะไม่เห็นเราก็ได้ทุกคนชืบ
แฟนทอมมันทำร้ายคนไม่ใช่เหรอผมจะหาอาวุธที่มันโหดกว่านี้หน่อยนะแอรีเป็นนางฟ้าควรใช้พลังดิทุกคน
ชืบโอเค แล้วก็มาเยอะๆหน่อยนะคะทุกคนเราจะได้สร้างบ้านหลังใหญ่โตหน่อย
เราใช้เป็นพวกเวทมนต์ดีกว่านะครับเพราะเราเป็นแอรีนั่นเอง Thunderbolt
<coughs> คูด โอเคน่าจะเยอะพอแหละ
โอ้ ได้อยู่นะ skill แบบสายฟ้าไงเพราะว่าแอรีก็แบบก็เป็นก็เป็นธาตุ
จึ๊บ อืม <coughs> โอเคตอนนี้โอ้โหเรามี stack หนึ่งกับอีกเกือบครึ่งหนึ่งทุกคนขอ
ก็น่าจะน่าจะเป็นไฟฟ้าแหละเพราะว่า มันเป็นตัวสีฟ้าๆนะใช่ไหม
ขอแบบว่ากะพื้นที่ก่อนนะคะ
ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับน่าจะเกี่ยวแหละ อะไร
ทุกคนมันมีซอมบี้ยิงปืน
เอ้ยไม่เป็นไรหวานเดี๋ยวเขาจะจะเขาจะช่วยกันเอง
อุ้ยเอาไงเนี่ยอุ้ยโอ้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 เรามีแขกไม่ได้รับเชิญ
เอลี
โอ้เอ้ยนี่ทุกคนมาอีกแล้วเฮ้ยใครเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ทุกคนเราจะตาย
เอลี เอลี เอลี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 
ใครอ่ะ อุ้ย
เอลีเอลีเอลี
อะไรอ่ะ ฮะอะไรโอ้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 มันจะยิงเราโอ้โอ้
ตายสิเจ้าซอมบี้ตายสิ อืมตายไปซะ
โอ้ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
นี่ผมจะบินแล้วครับเพราะเอลีต้องบินนะครับทุกคน
อันนี้คืออะไรอ่ะอะไรก็ไม่รู้ทุกคนแต่ว่าเอ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
หวานอย่าเพิ่งอะไรอะไรก่อนหวานจะตายแล้วหวาน
เดี๋ยวนะทุกคน
อืม
เออมัน
เราคือผู้พิทักษ์
เอ๊ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ
เราคือผู้พิทักษ์เธอ
มันเหมือนตัวตัวหนึ่งที่หวานเคยเห็นใน Minecraft เลยทุกคนแต่ว่ามันแค่คล้ายนะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
ตัวตัวหนึ่ง อ๋อคล้ายๆ
แต่ว่าโอ้ทุกคนทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้มันเพิ่งมาช่วยเราเมื่อกี้เองทำไมมันมาอีกแล้วเนี่ยนี่แน่ นี่ฉันจะปกป้องตัวเองฮึบ
อ๋อตรงนี้สามารถใช้ฟ้าผ่าได้ดีมากเลยอันนี้
อุ้ยอุ้ยเราจะตายโอ้ไม่ไม่
โอเคผมวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับอันนี้
ฮึบ
ปื้ม
อุ้ยไม่มาเยอะมากโอ้
ปื้ม ปื้ม
โอ้ฮึบ
ปื้ม
นี่แน่โอ้ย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 
ปื้ม ปื้มนี
โอ้ทุกคนตอนนี้ก็เยอะมากอะไรเนี่ย
่ เอ้ยทำไมซอมบี้เยอะจังอ่ะอืมอืม
ทำไมมันเยอะขนาดนี้เนี่ย ปกติซอมบี้มันไม่ได้ spawn เยอะขนาดนี้ไม่ใช่หรอเออ spawn ดิไม่ใช่
นี่
spawn
อันนี้ดีนะครับคือเราสามารถแบบ
เอิม เนี่ยทุกคนตัวอะไรเนี่ย
สามารถทำให้เราแบบวิ่งเร็วได้เห็นไหมทุกคนนี่
เออเอ้า โอ้วิ่งเร็วซะด้วยโอ้ทุกคนเราจะซูมดูก็ดูไม่ทันโอ้มาอีกแล้วโอ้
ผมผมว่าผมต้องปิดซอมบี้ก่อนว่ะทุกคนเพราะมันมันเยอะมากทุกคนปิดก่อนแล้วกัน
โอ้ ทำไมมันเยอะจังอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ
โอเคปิดแล้ว
โอ้
ตอนนี้น่าจะไม่มีนะครับ
ทุกคนแต่มันก็ตายหมดเลยนะเหมือนตัวนั้นจะมาช่วยอ่ะเออ
วิ
เธออย่าเพิ่งไปไปซะแล้ว
มันขี้อาย
ว่าจะถามซะหน่อยว่าเขาเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงช่วยเรา
ต้องเอาอาหารมาล่อ
มันก็ดีเหรอทุกคนที่มาช่วยเราแต่ว่าแต่ว่าเขาเป็นใครอ่ะจะได้ตอบแทนบุญคุณถูกคนไงโอเคเราจะทำเตียงกันแล้วกันทุกคน
ฉันฉันคือนางฟ้า
ฮึบเดียวที่มีแกะแถวนี้
เธอเห็นฉันเป็นนางฟ้าปะเนี่ยเธอชอบมาเรียกฉันเป็นแฟนตรงแฟนทอมเธอมั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฮึบโอเค แล้วก็ตรงนี้ด้วย ฮึบ โอเคมาเอ้ยนี่ไงเธอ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 ขอคุยด้วยหน่อยเธอโอ้โหอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
ว่าวอีสานไหมทุกคน
เฮ้ยทุกคนเขาน่ารักมาก
มีอีหยังไง
เออมีอีหยังโอ้โหทุกคนอีสานจ๋าเลยอะเอิมคือเธอเป็นใครชื่ออะไรอ่ะขอเออคือเมื่อกี้ขอบคุณนะที่ช่วยฉันคือ
ก้อย เป็นคนร้อยเอ็ด <laughs>
ฉันอยากจะตอบแทนบุญคุณเธออ่ะค่อยเป็นคนลอยเอสโอ้โห คนร้อยเอ็ดทุกคนแต่ว่าคนร้อยเอ็ดสวยมากเลยอะมีปีกด้วยเธอเหมือนพูดเลยอะเธอเป็นใครชื่ออะไรหรอเธอเหมือนเธอเหมือนม็อบตัวนึงที่ฉันเคยเจอใน
ฉัน
Minecraft แต่
เอาเป็นว่าผมจะตั้งชื่อตัวเองเป็นโอเล่แล้วกัน
มันแค่เหมือนอะแต่เขาไม่ได้รูปร่างแบบนี้
โอ้ฉันชื่อโอเล่
ฉันชื่อโอเล่อ๋อโอเล่โอเค
ฉันเป็นผู้
แล้ว เธอเป็นใครมาจากไหนอะแล้ว
พิทักษ์
เมื่อกี้เธอเธอมีพลังวิเศษด้วยเหรอฉันเห็นเธอแบบว่าสั่งสายฟ้าฟาดกับปล่อยพลังใส่ซอมบี้อะ
ป่า ใช่แล้ว
ฉันเป็นภูตพิทักษ์ป่า โอ้ใช่แล้วโอ้โอเค
เอานี่ไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก้อน
คืออะไรเหรอ
ก้อนเมฆ
เอานี่ไปมันคืออะไรเหมือนกระดาษทิชชู่เลย
คลิก
ก้อนเมฆ
ขวาได้
เออเหรอขวาได้ อ๋อเฮ้ย
มันคือพลังของผลปีศาจ
เฮ้ย เฮ้ย
ของ
โอ้นี่คือพลังของเธอใช่ไหม
ฉันเอง <laughs> ฉันสามารถ
หูเท่มากเลยอ่ะ
เอาวิญญาณ
มันคือพลังของผลปีศาจของฉันเอง โอ้
<laughs> เออบิ๊กมัมบิ๊กมัม
โอเคขอบคุณมาก
บิ๊กมัมครับทุกคนผมคือบิ๊กมัม
แต่ฉันกดไปสองทีเหมือนมันจะใช้ได้แค่ครั้งสุดท้ายแล้วอะดิ <laughs> ทำไงดีเนี่ย
เอ้ามันหมดแล้วเหรอมันกินอะไรอ่ะ
เอิม ก็โอเคขอบคุณนะแล้วอุ๊ยทำไมฉันวิ่งเร็วขึ้นล่ะ
Nether Nether quartz นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
เธอเธอ
ทำไมฉันวิ่งเร็วขึ้นล่ะเธอเธอว่าไงเฮ้ยฉันโดดสูงขึ้นด้วยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เจ้าเมฆมันต้องกินอาหาร
ฮะ เธอเอาให้ฉันทำไมเนี่ยเจ้าก้อนเมฆมันต้องกินอาหารใช่เหรอแล้วฉันต้องป้อนมันยังไงอ่ะ โหนี่มันเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วฉันต้องป้อนมันด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยฉันไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลย
มันน่าจะกินเอง ตอนมันหิว
มันน่าจะกินเองตอนมันหิวอ๋อโอเค
โว้ยต้นไม้
โหเท่มากเลยอ่ะงั้นก็ขอบคุณมากนะเจ้าพูดอ่ะไปไหนละเออนั่นไง เออขอบคุณมากนะเจ้าพูดโอ้งั้นก็ เราก็ต้องสร้างบ้านต่อไปแล้วแหละแล้วเธอจะอ่าไปพิทักษ์ตรงอื่นต่อหรือเปล่าหรือว่าไปตรวจสอบที่อื่นต่อหรือเปล่าเพราะว่าฉันน่าจะอยู่ตรงนี้นี่แหละไม่ไปไหนหรอก
ไม่ ฉันอยู่ตรงนี้
ไม่โอโอเคโอเคฉันอยู่ตรงนี้โอเคโอเคโอเค โหเธอน่ารักมากเลยอ่ะ โหเธอน่าโหเธอน่ารักมากจริงๆ
มีอะไรก็บอกฉันได้
ดูสิ อู้แก้มแดงแจ๋เลย
ฉันสามารถหา
มีอะไรก็บอกฉันได้
ของ
<coughs> เอิมฉันก็ฉันว่าค่อนข้างจะเกรงใจเธอนะแต่ว่าช่วยฉันสร้างบ้านหน่อยได้ไหมอ่ะฉันสามารถหาของให้เธอได้
ให้เธอได้ ได้สิ แต่ต้องดู
ได้สิอ๋อโอเคขอบคุณมาก
ฉันเต้นก่อน
งั้นก็เดี๋ยวฉันจะปูตรงนี้แล้วกัน
พอสิ้นเดือนนี้ฉันจะไปเต้นกับ
อึบ อึบอึบ แต่ต้องดูฉันเต้นก่อน ไหนอ่ะอ๋อเธอ
ลิ ซ่า
อ๋อเธอเต้นเฮ้ยนี่เธอเป็นวง cover เกาหลีหรือเปล่าเนี่ยไหนขอดูสเต็ปเท้าเธอหน่อยสิ พอสิ้นเดือนนี้ฉันจะไปเต้นกับลิซ่าโอ้ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแต่ฉันรู้สึกว่าลิซ่าเขาจะเต้นแรงแล้วก็เซ็กซี่กว่านี้นะแต่ก็เธอก็น่ารักดีเธอแก้มแดงแจ๋เลยอ่ะแล้วเธอต้องผ่านแน่ๆเอ้ยทุกคนดูสิเฮ้ยน่ารัก
ขอบคุณครับ เต้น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 
เฮ้ยอุ้ยเธอนะโอ้โหแล้วฉันแล้วฉันจะเต้นกับเธอได้ไหมเนี่ยเอิมงั้นก็อย่างนี้แล้วกันจืบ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 อ้าวไปแล้วไปเอาไปแล้วไปเฮลเฮลเฮลชะชะชะไปไปไปเอา
One eternity later.
เออแล้วว่าแต่เธออายุเท่าไหร่อ่ะเธอหน้าดูเด็กมากเลยอ่ะ
ห้าร้อย
เธอหน้าเด็กขนาดนี้เธอบอกว่าอายุร้อยล้านปีนี่ฉันไม่เชื่อเลยเนี่ย
ล้าน <laughs>
ห้าร้อยห้าร้อยล้านโอ้นี่มันเยอะกว่าที่ที่เราคิดไว้อีกไม่ใช่เหรองั้นฉันต้องเรียกเธอว่าอะไรอ่ะ คุณทวดเหรอเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ทำไมเสียงเธอพูดอย่างนั้นเธอเสียงเธอเหมือนคุณยายวะแหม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 อย่างเงี้ย
นั่นไม่ใช่เสียงฉันซะหน่อยไม่รู้เสียงตัวอะไรนะ
เธอบอกเธอช่วยฉันสร้างบ้านเธอก็ช่วยหน่อยสิเธอจะมาแมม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 แถวนี้ไม่ได้นะ
<laughs> แม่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 
ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวฉันจะวางตรงนี้แล้วกันยึบ นี่น่าจะพอดีเออ
ผมทำให้มันหลอนๆดีกว่าทุกคนนั่นไม่ใช่
โอเคไม่พอดีอันนี้สามอันนี้สอง
เสียง
อ่าอย่างนี้แล้วกันโอเคพอดีแล้ว
ฉัน นั่นน่าจะเป็น
นั่นไม่ใช่เสียงฉันอ้าว
เสียง
แล้วเป็นเสียงใครอ่ะอย่าบอกนะว่าเป็นเสียงแม่มดแถวนี้อ่ะ
ผีตายโหง แถว
นั่นน่าจะเป็นเสียงผีตายโหงแถวนี้โอ้ฉันว่าน่าจะเป็นอ่าวิญญาณซอมบี้เลยฆ่าไปแน่เลยอะแล้วเอาไงดีเนี่ยอุ้ยมันเช้าแล้วนี่ซอมบี้ไม่น่ามาแล้วแหละแต่ฉันอยากลองทดสอบพลังนี้ดูอ่ะ อืมมีสัตว์แถวนี้ไหมนะ
อ๋ออยากทดสอบแล้วใช่ไหมครับได้ครับผมจะทำมันดึกอีกรอบ
ถ้าไม่มีก็คงต้องลองกับต้นไม้ฮึบ
ไม่ได้ห้ามทำกับต้นไม
โอ้ ทุกคนเหมือนมันจะโดนเราเองด้วยวะฮึบโอ้โหทุกคนเหมือนมันจะโดนผู้ใช้อ๋อนี่ไงทุกคนตอนแรกอ่ะมันมันแบบว่าเต็มขีดแต่ตอนเนี้ยขีดมันลดมาแล้วทุกคนก็คือมันจะกินอาหารเองนี่ไงเนี่ยตอนแรกมันมีอ่าหกสิบสี่ใช่ไหมตอนนี้มันเหลือหกสิบสาม
้ เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ย เธอ
โอ้ก็คือมันจะกินเองแบบว่าอัตโนมัติทุกคน
หยุด เอาคืนมาเลย
เธอหยุด อะไรอ่ะ
นี่มันต้นไม้
เอาคืนมาเลยเอ้า โอ้ฉันจะเอาไว้ป้องกันตัวนะ
ศักดิ์สิทธิ์ ทำ ทำ
นี่มันต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โอ้ยโอเคฉันขอโทษ อ่ะ
นี่ต้องยึดของครับ
ทำทำไมฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะแต่แต่แต่ว่าฉันแค่อยากทดสอบพลังเฉยๆอ่ะฉันจะเอาไปป้องกันตัวจริงๆนะฉันไม่ได้มีเจตนาไม่ดี นั่นไงตัวที่มันไม่ดีอ่ะเดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้เธอเห็นเองว่าฉันไม่ได้ตั้งใจฉันจะเอาไว้ปกป้องตัวเองแล้วก็ลูกหลานของเธอ นี่แน่ ตายซะ
พอดีจะไม่มีลูกหลานแล้วนะ
ตายซะนี่ไงเห็นไหม
นี่ดับไฟ
เห็นไหมฉันไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีซะหน่อย โอ้ยอุ้ยนั่นมันตัวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอทำอะไรเนี่ย
ฉันว่า
มันไม่ได้ถ้ามันไม่ได้มีตัวอะไรมาเธอก็ไม่ต้องทำเลย
เธอควร ใช้อันนี้
ฉันว่าเธอควรใช้อันนี้อันไหนอ่ะงั้นฉันคืนอันนี้ให้ละกันมันคืออะไรอ่ะ
มันคือคาถาสายฟ้า
ทันเดอร์ก็คือสายฟ้าเหมือนกันใช่ไหม ปึ๊บโอ้
อ้าวไฟไหม้เหมือนกันนี่หว่า
โอ้ โอ้เหมือนมันดีดได้เลยอ่ะ ไหนขอลองใส่ตัวหน่อยสิปึ๊บ เฮ้ยอันนี้แรงมาก อันนี้แรงมากไอตัวดำๆเมื่อกี้โดนอันเดียวตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านให้เธอพลางๆแล้วกันนะในเมื่อเธอกำลัง
อุ้ย โหนี่เธอเป็นภูตป่าไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีพลังสายฟ้า
ต่อสู้อยู่ ก็ฉันเป็นทูตวิเศษไงล่ะ
เธอต้องมีพลังเกี่ยวกับแบบว่าฟื้นฟูป่าหรือว่า เอ่ม เขาเรียกว่าอะไรทุกคน
อะไรฉันพิทักษ์ป่าเพื่อนภูป่าอะไร
หรือว่าพวก ปลูกผักปลูกหญ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ปลูกผักปลูกหญ้า
แต่ทำไมเขาถึงแบบว่ามีพลังเกี่ยวกับสายฟ้า
ที่จริงฉันก็ทำได้ทุกอย่างเลยเพราะฉันคือฟรีโต๊ด
อย่าบอกนะว่าเธอแบบว่าเป็นภูตแห่งสายฟ้าด้วยอ่ะโอ้จะว่าเธอน่าจะ Amazing ที่สุดไปเลยอ่ะ
ฉันเป็นทุกอย่าง ยกเว้น
ฉันเป็นทุกอย่างอ๋อ
คนที่เธอรัก
โอเค งั้นเธอจะไปไหนต่อหรือเปล่าฉันน่าจะสร้างบ้านแล้วก็น่าจะนอนแล้วแหละหรือไม่ก็น่าจะนอนไปแล้วฉันเป็นทุกอย่างยกเว้นคนที่เธอรักโอ้โห
<laughs> ให้ฉันไปหาเตียงนอนให้ไหม
ฉันรักเธอฉันรักเธอเพราะเธอน่ารักมากยังไงล่ะ เออฉันรักเธอฉันรักเธอไม่ต้องคิดมากนะ ให้ฉันไปหาเตียงนอนให้ไหมเออพอดีฉันมีขนแกะอยู่สามอันอยู่แล้วอะ นี่เดี๋ยวฉันแค่จะต้องวางอ่าโต๊ะคราฟงั้นก็เธอช่วยคราฟเตียงสีแดงให้ฉันได้ไหมเอ้ยไม่ไม่เอาสีม่วงคราฟเตคราฟเตียงสีม่วงให้ฉันหน่อยสิฉันไม่อยากได้สีแดงอ่ะเพราะว่าฉันนอนจะแบบว่าเบื่อแล้วแบบเวลาฉันนอนเตียงสีแดงอะไรเงี้ยสีแดงมันชอบจะมาติดตรงตูดฉันอะไรเงี้ย
สีม่วง ได้ อ้ออ้ออ้อ ฮะ
ก็เลยเบื่อแหละเอาเอ้ยทุกคนเราทำบันไดตรงนี้ดีกว่านี่บันไดบ้านเรา
ใช่แล้วเนี่ย อะไรเนี่ย นี่คือมัน
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
งั้นเธอจะไปหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะอันเนี้ย นี่ฮึบโอ้โอ้ย่านี่แน่นี่ฉันปกป้องตัวเองได้แล้วนี่
อืม
นี่โอ้ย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 
ฉัน ในเมื่อเธอปกป้อง
ย่า โอ้ยมันเยอะเกินไปแล้วโอ้ย
ตัวเองได้ ฉันคงจะต้องไปแล้ว
ในเมื่อเธอปกป้องตัวเองได้ ฉันคงจะต้องไปแล้วโอ้โอเค ฉันดีใจนะที่ได้เจอเธอเธอน่ารักมากจริงๆ
เจอกันนะ
โอ้ย
ฉันจะเต้นส่ง
เจอกันนะ โอเคเจอกัน
ท้ายละกัน
โอ้โอ้
อ้าว
ตายเสย
ตายอ่ะหวานตาย
แล้วเรามาเกิดที่ไหนเนี่ยเขาบอกเขาจะเต้นส่งท้ายให้ดูอ่ะ
โอเคหวานเจอกันใหม่ชาติหน้าแล้วกันนะ
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ
เออ เออ
อยากให้ผมแกล้งใครช่วยใครเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับทุกคน
ทางบ้านเก่าเราอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เออ ไม่นะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนพี่โอเคนะครับ
งั้นฉันต้องเรียกเธอแหละ
บ๊ายบาย
โอเล่